ไปครับสวัสดีอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะ เอาปูไปปล่อย นะครับ วันนี้มากับลูกชายนะครับ นะครับ นะครับปูเป็นปู นะครับเราก็จะไปปล่อยที่ที่เราเคยปล่อยกันนะครับตรงนี้เลยนะครับพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เลยนะครับเส้นทางที่เราจะเข้าไป นะครับ เอาไปปล่อยตรงไหนเราตรงป่าชายเลนหรือจะเอาไปที่สะพาน นะ ฮะ
ไว้ตรงที่เดิม
น้ำมันลงเราไปไม่ได้แต่ถ้าปล่อยจะอาศัยสลัดไข่ตรงนี้นะเพราะว่านะ
เนี่ย
นะ ตรงนู้นหน่อยมันมีคลื่นนะลูกใช่ปะเราปล่อยตรงนี้ก็ได้มั้งเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า เออ ไป เอาเครื่องมานี่แหละไป กันไกลกันไกล นะครับว่าจะเอาไปปล่อยตรงที่เราปล่อยนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะมันพอดีมันมีคลื่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยตรงป่าชายเลนนี่นะครับ ครับคุณปู ไปลูก ไป ไอ้ดัง
มันนึกว่าให้อาหารมันมั้งเนี่ย
อีดัง กินข้าวเปล่า ไม่มีอะมีแต่ปูเดี๋ยวเอาปูมาปล่อย
โอ้โห
อืม นู่นนู่นนู่น น้ำมันมีเดิ่งด้วยเนี่ย
หุ่นคักเลย
มันกลัวมันจะเพลียปล่อยชายฝั่งนี่แล้วลูก ให้มันลงไป ตรงนี้เรามาปล่อยกันบ่อยนะครับกับลูกชายตั้งแต่ตัวเล็กๆนู่นเราก็เอามาปล่อย นี่แหละเขาจะได้ไม่เพลียแต่น้ำมันเหลืองอะ ได้หรอกธรรมชาติของเขา ตัดเลย ไปนู่นไปนู่นไปนู่นนะนู่นนะ
เอื้อเก็บได้
ตรงไหน
ตรงนี้แหละ
เออขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนนะ เออ วันนี้เราได้มากี่ตัวเดี๋ยวมานับกัน
สาย
วันนั้นสามสิบเจ็ดตัวนะครับ ระวัง ตัดเลยปล่อยไว้ ได้ปะ มันเพลีย
มัน
เดี๋ยวปล่อยไว้ในน้ำก่อน
ตายแล้ว
อืม ระวังมันหนีบระวังมันหนีบนี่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  ปล่อยปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันก็ไป
ไป
ธรรมชาติปูไข่นะครับปูไข่ มันงงมันงงลูกมันงงมันงงมันงง มีคลื่นนะ ไปเออ นี่เขากำลังเขากำลังปรับตัวระวังมันหนีบนะลูกอ่ะ
ก็ตีลังกา
เดี๋ยวเขาก็ไปของเขา โดนรัดหนังยางกำลังปรับ เว้ยมันมีคลื่นด้วย อืมอุ้ยนั่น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  <laughs> เออ
จะขึ้นมาคุกทรายด้านบนแล้วเนี่ย
นี่ไง เออนี่มัน เดิมมันซัดขึ้นมา
อุ้ย
ระวังมันหนีบ
โอ้ย
ไม่ตายนะครับไม่ตายเขากำลังปรับตัวนะครับ อืมกำลังปรับตัวโอ้ยเดี๋ยวขึ้นซัดลูกนู่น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 
อาการโคม่า
ฮะ อืมปล่อยไปเถอะ ตรงนี้เป็นป่าโครงการนะครับที่เรามาปล่อยกันประจำ วันนี้มันมีคลื่นครับวันนั้นมาน้ำใสวันนี้น้ำแดง นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเขาก็อยู่ของเขาได้เนาะ ออกซิเจนมันก็จะช่วยของเขาไปเอง ทำในสิ่งที่เราควรทำครับ ไป หูคลื่นดึงออกไปเลย ปล่อยแล้วครับ อืมปล่อยปล่อยเข้าไปลูก ตัวหนึ่งอ่ะหลายหมื่นตัวนะลูกปูถ้าเราปล่อยอ่ะ โอเค นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวก็ลงไปกำลังแข็งแรงครับกำลังแข็งแรงงงอยู่งงอยู่ ไปลูกไปนี่ก็จะเรียกปู
สับปล่อยให้ลงน้ำนี่เดินมาเดินเล่นด้านบนอีก
ตรงนี้ก็จะเป็นอืมตัวนี้ปูม้าลายอ้า ม้าลายครับเรียกม้าลาย ม้าลาย
ไป
ปล่อยไปเออไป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  เออไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตัวนี้ยังไม่อยากลงไปยังงงอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวเราปล่อยเดี๋ยวตรงนี้เราไปปล่อยตรงนู้นมา นะครับ น้องกำลังปรับตัว นะครับเออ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  น้องกำลังปรับตัวไปไปลูกไปไปลงไปไป ไปไปนี่โดยสัญชาตญาณของเขา ไปลูกไปน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วไป อันนี้ลูกอ่ะนี่มานี่ ไปไปลูกไป ไปไต่ไปไต่ไป อาจจะอ่อนเพลียนะครับเพราะโดนหนังยางรัดนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาไปแล้ว นี่ครับ ไปแล้วครับเนาะ โอเควันนี้มาปล่อย จะให้ทุกท่านได้เห็นช่วงน้ำไม่ใสวันนี้มันมีคลื่นนะครับ นะครับ นะครับเขาปรับตัวของเขาอยู่ไม่ตายนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปของเขา
ไม่ไปเลย
ทำไมจะขอบใจเลยไปลูกไปไปแพร่พันออกลูกออกหลาน
เอ้
อ่าดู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 นี่อย่าให้ได้หนีบเลยนะตัวนี้
ย
ไปลูกไป เอาลูกออกหลานเยอะๆอืม ไปไปไป
มันมันเอาขาจิกพื้นไว้เนี่ย
ฮะ อ๋อสัญชาตญาณของปูก็แบบนี้เลย
ไม่ไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มันงงมันงงลูก อะไรหรอกทำดีที่สุดแล้ว อืม ทำดีที่สุดแล้วดีกว่าเราไม่ทำอะไรซะเลย
ทั้งคู่
ไปไปไป เดี๋ยวคนเขามาเห็นเดี๋ยวเราไปปล่อยนู้นดีกว่า
คนทั้งคู่
เออไปไปขึ้นไปปล่อยบนสะพานเลยไป เขาอาจจะเพลียเดี๋ยวเขาก็ปรับตัวของเขาได้ไป ตามมาดูกันครับ นะครับไม่ตายนะครับ สรุปแล้วรวมแล้วสิบห้าตัวนะครับที่เราได้มาวันนี้นะครับ ปล่อยนู่นไปนู่น นะครับก็เห็นเขาเพลียนะครับก็เลยเอามาปล่อยแบบเดี๋ยวให้เขามาอาศัยอยู่ในป่าโกงกางตรงนี้นะครับ เพื่อก็ตรงนี้ก็จะลดแรงการกระแทกนะครับ ไปดูตรงนู้นนะลูก กลัวเขาไปเกยตื้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามาปล่อย ตรงนี้เลย นะ นี่ใกล้ๆน้ำเลยลูกจะเป็นการโดดร่มแล้ว ปูโดดร่มแล้วไปตรงไหนอะตรงนี้ได้มั้งวะ ฮะ ตรงนี้มันเป็นเดิง เดี๋ยวเขาลงไปเขาจะได้เกาะอาศัยนี่เดี๋ยวเขาก็จะว่ายเข้าไปนี่
เอานิ้วมา
เฮ้ยไหนไหนโชว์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 สองตัวเลยลูกสองตัวเลย <coughs> ปล่อยไปแล้วนะครับเอ้ยสิบสาม เราได้มาทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับวันนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อย มีไข่มีไข่ดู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 ไข่ ไข่
จะหนีบแล้ว
นี่ครับไข่ ไม่เกินอีกห้าวันนะครับก็จะกลายเป็นไข่ดำเลย นะครับไข่เหลืองเราก็ปล่อยไข่ดำเราก็ปล่อย อ่ะไปโชคดีโชคดีเออ ไป นั่นแหละ ไปลูกไป นะครับสิบสามตัวปล่อยตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็แข็งแรงพอปล่อยแล้วเขาก็จะนะครับไต่เข้ามานี่แหละในป่าโกงกางก็จะได้อาศัย นะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาปูมาปล่อยเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ครับก็นะครับเป็นการที่ว่าเราคืน คืนต้นทุนให้กับทะเลเรา นะครับอันไหนที่เรากินได้เราก็กินอันไหนที่เราพอจะปล่อยได้เราก็ปล่อยนะครับเพราะว่าเขา มีไข่มีลูกนอกกระดองนะครับเอาไปเราก็กินแต่ตัว นะครับส่วนลูกมันมันก็ตายสูญเปล่านะครับอันดีก็เอามาปล่อยอย่างนี้แหละครับนะครับเดี๋ยวพอให้เขาเขาไข่สลัดอ่าลูกปูออกจากกระเชียงเขาแล้วเราค่อยเอาตัวเขามากินดีกว่าครับนี่คือปล่อยทั้งตัวไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายครับเราปล่อยวันนี้เดี๋ยวก็หวังว่า อาศัยว่าไว้กินวันข้างหน้านะครับ นะครับ ตัวที่เราได้มาแล้วก็ที่เราปล่อยไปก็คือมีไข่ให้เขาไปอ่าใช้แบบยังไงอ่ะเรียกว่าให้เขาไปแบบโดยธรรมชาตินะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งอ่า มาสลัดไข่ของเขาเองให้เขาไปสลัดไข่ของเขา นะครับเดี๋ยวก็ก็เรียนตามธรรมชาติไป ก็ทำได้แค่นี้ครับนะ เพราะเราไม่มีบ่อขังไว้ให้เขานานๆแล้วก็คอยดู อ่าลูกเขาออกมาแล้วก็นำมาปล่อยนะครับคือให้เขาไปเราปล่อยทั้งตัวไป ให้เขาแบบไปแบบธรรมชาติเลยดีกว่านะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับกับบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น ที่ผมเอามาปล่อยบ่อยๆก็จะเป็น อ่าสะพานพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับศาลเสด็จท่านก็จะอยู่ประมาณนู้นครับ เนาะ ครับบรรยากาศยามเย็นครับ เนาะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ นะครับนู่น นู่นครับตรงนู้นก็จะเป็นเป็นที่พิพิธภัณฑ์เอาไว้ที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่าไอ้ดัง ดังมานี่มา มานี่มา ไอ้แดง กระดิกหางไม่กล้าเข้ามา ไอ้ด่างไว้นู่นแล้ว ด่างมา อืม ไป ไปครับเสร็จธุระ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับ นะเพื่อเป็นประโยชน์นะครับให้หลายๆคน นี่มากินข้าวแล้วนี่ไง อ๋ออุ๊ย โทษทีครับ นี่เป็นหมาจร มีคนเอาข้าวมาให้มัน อยากเอาข้าวมาให้มัน นะครับ เราก็จะกลับบ้านนะครับ ขอบคุณครับผมที่อยู่ รับชมจนจบคลิปนะครับ ตามคลิปหน้าครับผมเนาะ นะครับถ้ามี ปูไข่อีกเดี๋ยวผมก็จะเอามาปล่อยให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับปล่อยแบบนี้แหละครับ ห้าตัวสิบตัวยี่สิบตัวสามสิบตัวได้มาเท่าไหร่ผมก็จะเอามาปล่อย นะครับ อันนี้มันตายนะครับ อันนี้ส่วนที่ตายนะครับสิบหกตัวกับตัวที่ตาย นะครับ นะครับมันตายครับ แต่ไข่มันสลัดไปหมดแล้วครับมันน่าจะหมดแรงแล้วล่ะ เนาะ นะครับสิบเจ็ดตัว สิบหกตัวกับตัวที่ตาย นะครับ อ่ะสิบหกตัว นะครับตัวตายก็เอาไปไปกิน นะครับส่วนที่ รอดเราก็ปล่อยนะครับเพื่อที่ว่าเอาไว้ อ่าในวันข้างหน้านะครับเผื่อลูกหลานของเราในวันข้างหน้า จะได้กิน ไป ครับผม ครับคลิปนี้ก็ผมกับลูกชายก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ